สวัสดีทุกคนนะครับซูเปอร์ฮีโร่คนใหม่ Ghost Rider ความสามารถของเขาคืออะไร ไปดูกัน passive ของ Ghost Rider เมื่อ Ghost Rider กำจัดศัตรูจะฟื้นฟูค่า HP ให้กับตนเอง หากเป้าหมายไม่ใช่ฮีโร่จะฟื้นฟูน้อยกว่าเป้าหมายที่เป็นฮีโร่ สกิลที่ 1 Ghost Rider ฟาดโซ่ไปยังทิศทางที่กำหนด สร้างความเสียหายต่อศัตรูในรัศมี สกิลที่ 2 Ghost Rider จ้องไปยังทิศทางที่กำหนด สร้างความเสียหายและลดความเร็วการเคลื่อนที่ของศัตรูในรัศมี 20% นาน 1.5 วินาที พร้อมกับเพิ่มโล่ให้กับตนเอง ค่าโล่เพิ่มเติมสามารถรับได้สูงสุด 5 ชั้น สกิล Ultimate Ghost Rider เรียกมอเตอร์ไซค์มาขี่นาน 18 วินาที ระหว่างนี้เพิ่มค่าป้องกันกายภาพและต้านทานพลังงาน 40% พร้อมสร้างเปลวไฟไว้ตามทาง สร้างความเสียหายต่อเนื่องแก่ศัตรูที่สัมผัส หากชนโดนศัตรูสร้างความเสียหายพร้อมฟาดโซ่ 1 ครั้ง สร้างความเสียหายโดยรอบ เมื่อขี่มอเตอร์ไซค์เสร็จ มอเตอร์ไซค์จะพุ่งชนไปยังด้านหน้าต่อสร้างความเสียหายแก่ศัตรูที่อยู่ระหว่างทาง สกิลที่ 2 จะเปลี่ยนเป็นเพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่นาน 3 วินาที ส่วนสกิลที่ 1 เมื่อความเร็วรถสูงอยู่ในระดับสีแดง จะ drift รถ 2 รอบ สร้างความเสียหายพร้อมเอฟเฟกต์กระแทกลอย หากโดนเป้าหมายเดิมจะกระแทกลอยเพียงครั้งเดียว คำเตือน Ghost Rider จะไม่สามารถลงจากมอเตอร์ไซค์ได้จนกว่าจะครบเวลา 18 วินาที
Rampage. Triple KO. Incredible.
คุณสามารถบิดมอเตอร์ไซค์ไปพร้อมกับ Ghost Rider ได้แล้ว วันนี้ ขอให้ทุกคนสนุกกับการเล่นเกม แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย